เธออยู่กับเขาสบายดีไหมล่ะ baby อยู่นานจะรู้ว่าฉันอยากอยู่มากเท่าไร เธอก็คงไปกับเขา เธอก็คงไปกับเขา เธออยู่กับเขาสบายดีไหมล่ะ baby อยู่นานจะรู้ว่าฉันอยากอยู่มากเท่าไร เธอก็คงไปกับเขา เธอก็คงไปกับเขา ฉันไม่ดีตรงไหนล่ะ เอยเธอช่วยบอกได้ไหมล่ะ เอยฉันจะได้กับตัวกับใจเป็นคนดีไม่ทำให้เธอนั้นเสียใจ ผมน่ะเป็นคนเกเรอ่ะฉันเองก็อยากรู้ เธอว่าฉันเป็นคนยังไง เรานั้นพบเจอกันมากสักเท่าไหรเธอก็รู้ว่าฉันไม่ดี ฉันก็เลย smoke weed ไปกับควันเอ้ย
ในทุกวันฉันต้องโลยาเพื่อให้ลืมใบหน้าเธอเอาไฟแช็กมาจุดกัญชาให้ภาพในหัวมันเริ่มเบลอ yeah คิดถึงคำพูดของเธออยู่ทุกคำตั้งแต่วันที่เธอไปฉันยังนั่งเติมที่เดิมอยู่ทุกวั
เธออยู่กับเขาสบายดีไหมล่ะ baby อยู่นานจะรู้ว่าฉันอยากอยู่มากเท่าไหรเธอก็คงไปกับเขา
น
เธอก็คงไปกับเขา เธออยู่กับเขาสบายดีไหมล่ะ baby อยู่นานจะรู้ว่าฉันอยากอยู่มากเท่าไหรเธอก็คงไปกับเขา เธอก็คงไปกับเขา ฉันไม่ดีตรงไหนล่ะ เอยเธอช่วยบอกได้ไหมล่ะ เอยฉันจะได้กับตัวกับใจเป็นคนดีไม่ทำให้เธอนั้นเสียใจ ผมน่ะเป็นคนเกเรอ่ะฉันเองก็อยากรู้ เธอว่าฉันเป็นคนยังไง เรานั้นพบเจอกันมากสักเท่าไหรเธอก็รู้ว่าฉันไม่ดี ฉันก็เลย smoke weed ไปกับควันเอ้ย
คิดถึงเธออยู่ทุกวันเพ้อถึงเธออยู่ทุกคืนฝันถึงเธอเป็นประจำมันทรมานและกำกืน yeah พยายามจะทนฝืนแต่ฉันยังลืมหน้าเธอไม่ได้เลย
เธออยู่กับเขาสบายดีไหมล่ะ baby อยู่นานจะรู้ว่าฉันอยากอยู่มากเท่าไหรเธอก็คงไปกับเขา เธอก็คงไปกับเขา เธออยู่กับเขาสบายดีไหมล่ะ baby อยู่นานจะรู้ว่าฉันอยากอยู่มากเท่าไหรเธอก็คงไปกับเขา เธอก็คงไปกับเขา yeah.